Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อุ้ยก้นใครนะอ้าวออมเล็ตนี่เอง โอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำโพนี่ยูนิคอร์นนี่สีแซ่บมากวันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
ไปเรียนว่ายน้ำค่ะ
เรียนว่ายน้ำมาค่ะแล้วมีของเล่นอะไรใหม่เนี่ย เฮ้ยนี่มัน snorkel เซ็ตดำน้ำเลยนี่โอ้โห แล้วออมเล็ตจะเล่นเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเล่นกันดูนะครับโอเคนะเดี๋ยวพ่อเอ็มพาออมเล็ตไปโรงเรียนสอนว่ายน้ำที่ปากซอยนะครับบางแคก่อนนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับออมเล็ตไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เรียนว่ายน้ำค่ะบ๊ายบาย เราก็มาถึงโรงเรียนสอนว่ายน้ำแล้วนะครับผมนี่มันเป็นแบบ บ้านคนรวยแล้วเขาก็มาเปิดเป็นสโมสรนะครับแล้วก็ ให้ เรียนว่ายน้ำแล้วก็มีตีแบดด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ตรงนี้เป็นแบดนะครับนี่ตรงนี้เป็นแบดคนยังไม่มาปะเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนค่ะนี่ข้างหน้าจะเป็น สระว่ายน้ำครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ไป นี่คือที่ออมเล็ตเรียนว่ายน้ำนะครับตอนนี้ก็ว่ายได้หลายท่าแล้วนี่มาแล้วนี่ถึงแล้วออมเล็ตจะเริ่มไปเรียนว่ายน้ำแล้วนะครับไปใส่แว่นเร็ว หน้าตาเหยงๆไงไม่รู้ไป เลยค่ะไปใส่แว่นค่ะ นี่ออมเล็ตมาเรียนว่ายน้ำแล้วครับเดี๋ยวพ่อมาถ่ายให้ดูนะว่าออมเล็ตว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้น้ำตรงนี้ลึกมากครับ หมาตัวนี้กำลังตะกายน้ำอยู่ นี่ครับลูกหมาลูกหมาท่าลูกหมาว่ายน้ำ นี่ท่าลูกหมาว่ายน้ำ นี่ครับออมเล็ตกำลังว่ายท่าลูกหมาว่ายน้ำ แค่นี้ก็คือไม่จมแล้วเห็นไหม นี่ ไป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  เก่งมาก
มือมาสุดแล้วก้มหน้าลง ก้นดีเหมือนเรา
Unbox unbox ออมเล็ตลองดู
เดี๋ยวนี้เอาเน็ตเอาไปซ้อม
อันนี้เอาไว้ไปเล่นนะออมเล็ตใส่กับแว่นนั้นไปก่อน เราใช้ท่อนี้เพื่อหายใจอย่างเดียว
ใส่แว่นอยู่ลูก กัด เอา ริมฝีปากมาครอบยางทั้งหมดเอาฟันกัดเอาไว้ที่ยาง
บวบเลย
พร้อมนะแล้วครูสั่งให้ว่ายลูกหมาพร้อมนะแล้วว่ายลูกหมาก้มหน้ามานะอย่ายกหน้าเด็ดขาดนะเตรียมมาเลยออกได้เลย1
หาย
2 3 พึบมา นั่นแหละออกมาอย่างนั้นเลย 1 2 3 พึบก้มมาเลยเดี๋ยวมันลอยเอง
เอามาเลยเดี๋ยวมันลอยขึ้นลูก มันลอยแล้วหายใจเลยห้ามขึ้นมานะ
นั่นแหละไปเรื่อย
ห้ามขึ้นมาห้ามขึ้นมา
ไปเรื่อยไปเรื่อย
หายใจทางปาก
อย่ายกขึ้นมาที่ยกขึ้นมาก็เข้าปากกันเลย หนูจะใช้จมูกทำไมเรา
อย่าหายใจทางจมูกหายใจทางปากดิ
ใช้ปากเอาใหม่
เขามีให้คาบปากก็ต้องหายใจทางปาก กัดไว้อย่าให้น้ำเข้า เอาของเล่นมาให้ครูฟิลเล่นกับออมเล็ตครับ
ก้มไว้ลูกใช้ปากหายใจออมเล็ต ยกก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้
ก้มหน้าไว้หายใจเรื่อยไม่ต้องขึ้นมา
นั่นแหละ หัวชนแล้ว
ออมเล็ตไปยาวๆอย่าให้น้ำเข้าตรงนี้นะตรงนี้เราต้องหายใจทางปากเอาไหมได้ไหม
เมื่อกี้หายใจได้ป่ะถูกต้อง
ได้ไหม ออมเล็ตต้องก้มหน้านะไม่งั้นไอ้นี่มันจะจมนะออมเล็ตต้องก้มหน้านะ อ่ะ
หนึ่งสองฮึบ ก้มไปเลยลูกก้มไปเลยนั่นแหละค่อยๆว่าย
อ๋อ ถ้าแว่นมันจะมีที่หนีบหน่อยนะผมว่า ไม่ต้องขึ้นมาเลยนะหายใจทางปากนะ
ก้มไปหน่อยก้มหน้าไปหน่อยยกขึ้นมาอีกแล้ว
ไม่ได้เรื่องแล้ว อันนี้แว่นมันนะฮะ
หายใจไงทีเนี้ย ค่อยๆค่อยๆไป
อ่ะลองก้มอยู่กับที่ดิลองก้มอยู่กับที่นานๆดิว่าหายใจได้ไหม อ่ะลองก้มอยู่กับที่ไม่ต้องว่ายอ่ะลองก้มสิ อ่ะอมแล้วก็ก้มนะเอาหัวก้มลงไป เอามือจับขอบสระก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมครูป่ะ
ลองดูอ่ะ ค่ะ โอเคมาลองหายใจดูทางปากนะ หนึ่งสองสามลง หายใจหายใจ จับไว้จับขอบไว้ หายใจทางปากเอานานๆเอานับ1 ถึง 30เลยนะ8 9 10 11 12 13 14 15 16อ้าวทำไมได้แป๊บเดียวเองอะ
พอไม่มีครูไหว้ฉิวเชียว
ไม่ไหว น้ำมันเข้าตลอด
มาไม่เข้าหรอกลูกต้องอมให้มิด เนี่ยอมให้หมดอมห้ามให้ลมเข้าอมให้สนิทเอาใหม่เอาสัก30อ่ะที่หายใจเข้าก่อน ลง เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25โหได้นานนะเนี่ยทำไมถึงขึ้นมามันไม่ไหวเหรอ
มันไม่ไหว
มันหายใจไม่เข้าเหรอ
ไม่
ลูกต้องฝึกหายใจทางปากนะเวลาว่ายน้ำอ่ะเขาไม่หายใจทางจมูกกันเพราะว่าหายใจทางจมูกมันจะสำลัก โอเคเดี๋ยวเพิ่มขอเก็บก่อนนะครับก็เล่นได้แค่นี้แหละครับ <laughs> มันของผู้ใหญ่นะเอาไว้ไปดำน้ำ เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อีก หายใจให้มันนานๆนะฝึกหายใจ นิ่งๆไว้ พอเก่งแล้วค่อยไปว่ายท่ามงท่าหมาอะไรก็ได้ ก้นลอยแล้วก้นลอยแล้ว อย่างนั้นแหละ ไปไกลๆไหมออกขวาไปไกลๆไหมลองไหม ไปทางขวานะ ขึ้นมาใหม่ไปลองไปไกลๆดูไปลึกๆอะไป มาเลยเร็ว หายใจด้วย หนึ่งสองไป้า มาเรื่อยๆห้ามขึ้นนะห้ามขึ้นนะ ดีมากหายใจทางปาก นั่นแหละมาเรื่อยๆใกล้ถึงแล้วครึ่งทางแล้ว เอาอย่าขึ้น <laughs> โอ้ย แยกประสาทหน่อยหายใจก็ต้องหายใจ ไม่ไหวขึ้นมาเร็วไป ไปเล่นน้ำไปเลยโอเคนะครับออมเล็ตก็มาลองของเล่นใหม่ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่เลยนะ บ๊ายบายก่อนเร็วไปละ บ๊ายบายก่อนเร็ว <laughs> บ๊ายบาย